สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ นำสุดยอด วัตถุมงคลหายาก1ใน 10ของวงการนะครับ ตุ้งติ้งหลวงปู่เมานะครับ เป็นตุ้งติ้งหลวงปู่เมา พระวิริโยวัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เกจิดังสายเหนียว ของอีสานใต้นะครับนี่ อันนี้เป็นปี18นะครับ ตุ้งติ้งนี้นะครับทำไมถึงได้ตุ้งติ้งนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย ข้างหลังนะครับจะเป็น ตุ้งติ้งนะครับที่ใช้ไว้ เขาเรียกว่า ปักเหน็บ ไว้กับชุดนะครับที่เราสามารถที่จะ ติดตัวพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตุ้งติ้งนี้นะครับพบเจอในวงการเนี่ยประมาณ10นะครับ ประมาณ10ชิ้นเท่านั้นนะครับ คือด้านหน้าของตุ้งติ้งเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นการนำ นี่นะครับ เหรียญมหานิยมเนี่ยครับ นี่นะครับ มาฉลุนะครับ ฉลุนะฉลุแล้วก็ นำแต่ตัว ของหลวงปู่เนี่ยครับ นะไปทำเป็นตุ้งติ้งนะครับ ไปทำเป็นตุ้งติ้งนะแล้วก็ทำเป็นกระไหลทองนะครับ พวกนี้จะเป็นแจกกรรมการนะครับ แจกกรรมการแจกคณะผู้สร้างนะครับ เนี่ยนะครับก็คือทำมาจากด้านหน้านะครับด้านหน้าของ องค์เหรียญเนี่ยครับ เหรียญมหานิยมนะครับทำ พบเจอน้อยมากครับนี่พบเจอน้อยมากนะครับ ไม่ถึง10นะครับนี่ไม่เกิน10ของวงการนะครับนี่มูลค่าหลักหมื่นนะครับ จึงนำมาให้กับ FC ทุกท่านได้ดูในช่องนะครับมิ้นน้องมนคนนางรองนะครับ ท่านใดชอบนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับ ทางช่องนี้ครับเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตลอดนะครับ ครับสวัสดีครับ